สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีวิธีเจียวหอมแดงมาฝากกันนะคะ ทำอย่างไรให้หอมแดงเจียวของเราเนี่ยกรอบและก็เก็บไว้ได้นานค่ะ เราไปเข้าครัวทำกันค่ะ วันนี้ป้ามีสองวิธีมาฝากกันค่ะ นี่ค่ะ หอมแดงของเราสวยมากๆเลยค่ะ เราก็จะเริ่มจากการปอกหัวหอมนะคะ แล้วล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาซอยบางๆกันค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็ล้างมาเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนี้เราก็มาซอยบางๆกันค่ะ ที่สำคัญในการซอยก็คือความหนาความบางนะคะ ของหัวหอมเนี่ยให้เขาเท่าๆกันนะคะ จะได้สุกพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวป้าซอยจนเสร็จค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราไปเจียวกันค่ะ ป้าจะแบ่งครึ่งในการเจียวนะคะ แบบแรกเราจะไม่ใส่แป้งค่ะ เรามาเจียวแบบแรกกันก่อนเลยนะคะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันค่ะ ตอนนี้เรายังไม่เปิดไฟนะคะ เราจะใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยค่ะ ทีนี้เราก็มาเปิดไฟค่ะ ตอนนี้ป้าใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนมาทางแรงนิดนึง ให้น้ำมันของเราเนี่ยร้อน พอน้ำมันของเราเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ ป้าก็จะรีไฟลงค่ะ เป็นไฟกลางนะคะ ค่อนมาทางอ่อนค่ะ แล้วก็คอยคนไปเรื่อยๆค่ะ คนบ้างหยุดบ้างไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้หอมของเราเนี่ยมีความสุกเกรียมทั่วถึงนะคะ ตอนนี้ป้าใช้เป็นไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฟองเขาใกล้หมดแล้วนะคะ หอมของเราเนี่ยก็เริ่มที่จะเหลืองๆแล้วนะคะ ป้าก็จะรีเป็นไฟอ่อนเลยนะคะ นี่ก็จะใช้ไฟอ่อนเลยค่ะ แล้วก็คนคนตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้ หอมของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เราก็พักหอมของเราไว้นะคะ บนกระดาษซับมันนะคะ ให้เขาแห้งสนิทเลยนะคะ ก่อนที่จะเก็บใส่กล่องไว้ค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้หอมของเราเนี่ยกรอบนานเป็นเดือนเลยละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำวิธีที่สองกันค่ะ เราจะคลุกแป้งทอดกรอบบางๆค่ะ แล้วก็ใส่กระชอน กรองเศษแป้งออกนิดหน่อย แล้วก็นำไปทอดค่ะ สำหรับวิธีนี้นะคะ เราจะตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ ด้วยไฟกลางค่ะ น้ำมันร้อนก็ใส่หอมลงไปได้ค่ะ ถ้าไม่ร้อนอย่าใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวจะอมน้ำมันค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะคอยคนหัวหอมของเรานะคะ ช่วงนี้ป้าใช้ไฟกลางอยู่นะคะ ป้าก็จะหรี่ไฟลงมาค่อนข้างอ่อนลงมานิดนึงค่ะ แล้วก็คอยคนตลอดนะคะ เพื่อให้หัวหอมของเราเนี่ยสุกทั่วถึงค่ะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะ จนหัวหอมของเราเนี่ยมีสีเหลืองอ่อนๆก็ใช้ได้แล้วนะคะ อย่าให้เหลืองเข้มจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเขาขึ้นมาช่วงที่รอเย็นเนี่ยเขาก็จะเข้มขึ้นอีกนิดนึงเนาะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวป้าเจียวไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันค่ะ ฟองเขาเริ่มหมดนะคะ ป้าหรี่เป็นไฟอ่อนเลยค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นพักไว้ค่ะ เราสะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาผึ่งไว้บนกระดาษซับมันค่ะ รอให้เขาเย็นตัวแล้วก็เก็บใส่ภาชนะไว้ได้เป็นเดือนเช่นกันค่ะ ชื่นชอบแบบไหนก็ลองทำกันดูนะคะ ทั้งสองวิธีนี้ก็เก็บได้นานพอๆกันเลยแหละค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ